สามตัวเลยมา มา มา อันนี้กับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ด มา ครัวชัวร์แนสวัสดีครับอ้าววันนี้มาอีกแล้วอยู่อยู่ร้าน เอ เอ็น เค ครับหนองคายครับอยู่ตลาดบ้านใหม่นะครับเด้อเป็นน้องเด้อวันนี้ก็มีนี่เลยครับสามสหายรวมมิตรนี่ยำสามสหายเลยครับพี่น้อง ครับปึ้ม อันนี้ก็คือกุ้งแช่น้ำปลาครับนี่โรยด้วยหอมเจียวโอ้ยน่ากินมาก อันนี้ก็ ซาซิมิหมึกกล้วยครับนี่เลย สุดยอด น่ากินมาก มามากินกันพี่น้องเดี๋ยวจะแซ่บได้มาเด้อมากินน้ำกันเด้อชินชาว everybody come to join with me แซลมอน อืม very good กุ้งแช่น้ำปลา เครื่องเคียง นี่ครับ อร่อยมาก ยอด นี่เป็น อร่อยแซ่บหลายพี่น้องเออ เบิ้มกินไม่กันเลยครับพี่น้องเด้อ ยำสามสหายก็มี เอ่อหอยนางรมปลาแซลมอนและกุ้งกุ้งสดพี่น้องสุดยอดแซ่บเยอะ ร้าน เอ เอ็น เค หนองคายนะครับได้อยู่ตลาดบ้านใหม่พี่น้อง สุดยอดเลยครับ อันนี้กับน้ำจิ้ม ชอบหลาย อร่อยมาก เดี๋ยว สดให้ดู อร่อยจริง แซ่บพี่น้อง ฉ่ำทุกอย่างสดตุลาเอ่อทุกอย่างจากทะเลสดๆเลยสั่งตรงมาจากทะเลเลยพี่น้องร้านเนี่ย สดอีหลีครับ อืม อืม สามตัวเลยมา มา อืม ยอด วาซาบิครับ มา อืม อืม มาตาข้าวพี่น้อง กุ้งแช่น้ำปลา อันนี้เลยครับ ข้าวเป็นไงเด้อพี่น้อง มากินน้ำกันได้ครับเด้อ มา อืม อร่อยมาก อืม อร่อย อืม ซุปเปอร์ The food very fresh from the sea in Nong Khai here in my province. Very nice, very good, very yummy. Come, come and join with me. Mm. Wow. มา อร่อย แบบอะไรพี่น้อง มา สุดท้ายท้ายสุดพี่น้อง อันนี้วาซาบิ นี่แหละ ฮ่าฮ่าฮ่า น้ำจิ้มซีฟู้ด มา อืม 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 เอา สุดยอดพี่น้องเอ้ยอ่ะ นะครับเด้ออย่าลืมพอไหนมาหนองคายตรงมาร้าน เอ เอ็น เค ที่หนองคายที่ตลาดบ้านใหม่พี่น้องเด้อสุดยอดเลยอาหารสดทุกอย่างอาหารแบบสด perfect everything very fresh โอเคครับวันนี้ผมกับครัวชัวร์แนกับพ่อสมิธนะครับเด้อมันอาจารย์มันแซ่บใหม่ๆมามากินในเบอร์อีกครับวันนี้ก็ไปนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ